ไปไหนครับ ไปป่ะ ไปเหรอ ไปไหน ไปไหนพอยพอยไปไหนพอยพอยไปทางไหน ไปทางนั้นเหรอ แล้วเป๋าเป๋ากลัวไหมครับ
ตัว
กลัวเหรอ แล้วกลัวแล้วเอาไหม กลัวแล้วเอาไหม เอาเปล่า กลัวแล้วเอาไหมครับ
อ้าว
ฮะ กลัวแล้วเอาไหม เอาเปล่า เอาไหม เอาไหมครับ เอาเปล่า เอาไหมแอะ <laughs> เอาแล้วกลัวเปล่า
ตัว
กลัวแล้วเอาไหม
เอา
เอา <laughs> เอาเหรอ ไหนเรียกเป๋าเป๋าให้ดูก่อนเลย เรียกเป๋าเป๋าให้ฟังหน่อย เป๋าเป๋า
เอา
เอาอะไรอ่ะ เป๋าเป๋า
มา
เป๋าเป๋าก่อนเร็ว เป๋าเป๋าก่อน เป๋าเป๋า
ปา
เป๋าเป๋า เอ๊ะ <laughs> เป๋าเป๋า เป๋าเป๋าก่อนเร็ว เป๋าเป๋า คนไหนเป๋าเป๋าอ่ะ คนไหนเป๋าเป๋า คนไหนเป๋าเป๋าครับ คนไหนเป๋าเป๋าแหะ <laughs> คนไหนเป๋าเป๋าครับ อ๋อ คนนี้เหรอ แล้วคนไหนมามี่อ่ะ มามี่คนไหน มามี่คนไหนครับ โอ้มามี่คนนี้เหรอแล้วเป๋าเป๋าแลบลิ้นกันเร็วเบ <laughs> ยิ้มหวานด้วยเลยยิ้มหวาน ยิ้มหวานกันเร็ว ยิ้มหวานได้เปล่า <laughs> ยิ้มหวานกันเร็ว
มา
มามีอะ
มามามา
มาไหนอ่ะ <laughs> บ๊ายบายกันเร็วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย จุ๊บบายด้วย จุ๊บบาย <laughs>